สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม Seven Knight Re:BIRTH หรือเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายสะดวกยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ มือถือ 1 เครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVIP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVIP จะแพงกว่านิดหน่อย ใช้งานได้ดีกว่าสบายกว่า ใครที่อยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Blue Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะมาฟาร์ม ruby วันละ 8,000 นะครับ พร้อมกับฟาร์มแต้ม arena ไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าผมอยากได้นะครับในส่วนของแหวนนะ ซึ่งใช้ประมาณ 20,000 แต้มเนาะ แล้วก็หินอัพ skill อีกประมาณ 5,000 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มนะครับ ruby ด้วยเนาะ 8,000 พร้อมกับฟาร์มแต้ม arena พร้อมกันนะ ประมาณ 25,000 เนาะนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆใช้ UgPhone นะครับ ซึ่งเป็นระบบคลาวด์เนาะ ก็จะได้ไม่ต้องเปิดมือถือเราทิ้งไว้ในการฟาร์มทั้ง2อย่างพร้อมกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Google นะครับ iOS แล้วก็ในคอมเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำในการสมัครนะครับในคอมเนาะ เพราะว่าทำค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วเพื่อนเพื่อนสมัครในคอมเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถไปติดตั้งแอปในมือถือนะครับ เวลาที่ไม่ได้อยู่หน้าคอมนะครับ หรือว่าต้องอยู่ข้างนอกต้องการใช้มือถือเนี่ย ก็จะสามารถเปิดตัวแอปแล้วก็เข้าไปดูตัวเกมของเราที่ฟาร์มได้อยู่นะเพื่อนๆนะ ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเนาะนะครับ ก็คลิกลิงก์คำเชิญเนาะที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆคลิกมาเนาะนะครับ จะได้รับเพชรนะ 488 เพชรนะครับ และถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยใช้เป็นลูกค้าใหม่เนาะ ก็จะได้อีก 250 เพชรนะครับ ซึ่งถ้าซื้อแพ็กเกจ 30 วันเนี่ย จะสามารถใช้เพชรลดราคาได้ถึง 70 บาทเลยนะครับเมื่อเราคลิกลิงก์นะครับ เชื่อมต่ออีเมลใช้งานของเราเรียบร้อยนะครับ และทำการติดตั้งในคอมเนาะนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าของใครไม่เป็นภาษาไทยนะครับ อาจจะเป็นภาษาอื่นเนาะ ก็มาให้เลือกภาษาไทยใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ จากนั้นเนี่ยกดที่ Google นะเพื่อเชื่อมต่อกับ ลิงก์ที่เพื่อนๆยืนยันอีเมลไว้ครั้งแรกนะครับเนาะ จากนั้นเลือกอีเมลในการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมนะ ระบบก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่ครับ รวดเร็วทันใจมากนะ กดทดลองใช้ได้เลยเนาะ สังเกตว่านะครับ เราจะได้ส่วนลดนะเป็นเพชรนะครับ 250 เพชรนะครับผมนี่นะเท่ากัน นี่ครับผมกดรับเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เราจะมีเพชรรวมอยู่ทั้งหมดนะ738นะครับซึ่ง คุณกดลิงก์ผมมาเนาะที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้เนี่ยนะครับก็จะได้488แล้วก็เป็นลูกค้าใหม่อีกได้250นะครับทีนี้เนาะในส่วนของ UgPhone นะครับ สามารถนะ ใช้งานได้ที่ไหนบ้างเนาะนะครับ UgPhone เนี่ยก็จะมีในส่วนของใช้งานบนหน้าเว็บก็ได้นะเพื่อนๆนะสามารถโหลดเกมเล่นผ่านหน้าเว็บได้เนาะหรือว่าติดตั้งในคอมแบบนี้นะค่อนข้างสะดวกรวดเร็วเดี๋ยวผมเอาเป็นในคอมให้ดูแล้วกันเนาะในส่วนของ UgPhone นะครับเพื่อนๆจะมีแพ็กเกจนะครับมีแพ็กเกจอะไรบ้างเนาะตอนนี้ก็จะมีนะครับเนี่ย UVIP นะครับ GVIP นะ SVIP นะครับแล้วก็ MVIP เนาะแล้วแต่ละแพ็กเกจเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมขยายหน้าจอเต็มๆให้ดูแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดกว่านี้นะฮะ นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะเพื่อนๆนะเหมือนมี emulator อยู่ในเครื่องเราเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็น cloud นะเป็นระบบของ cloud นะครับผมแต่ละแพ็กเกจแตกต่างกันยังไงนะครับในส่วนของ UVIP นะราคาจะถูกสุดนะครับวันละ10บาทนะฮะจะเป็นมือถือสเปค3 core นะฮะแรม3นะครับแรม3จิกนะฮะROM 30จิกนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการบอทเฉยๆนะครับไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรือใครที่อยากมีความเป็นส่วนตัวอยากจะใช้ลาย2หน้าจออะไรพวกนี้ก็สามารถใช้อันนี้ได้เลยนะครับส่วน GVIP นะครับอันเนี้ยก็จะสเปคจะดีกว่านิดนึงนะก็จะเป็น4 core แรม4นะครับแล้วก็ROM 64เนาะนะครับแต่ถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นในส่วนของ MVIP นะครับตรงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างลื่นนะครับแล้วก็ MVIP เนี่ยจะอยู่ที่8 core นะครับแรม8จิกนะและก็มีหน่วยความจำที่128เนาะนะครับก็เรียกว่าสามารถรองรับเกมได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะเพื่อนๆนะ สำหรับนะครับใครที่อยากลองใช้งาน MVIP นะเพื่อนๆนะก็สามารถนะครับกดเลือกพื้นที่นะเวลานะแล้วกดสั่งซื้อได้เลยไปครับเดี๋ยวผมลอง สมัครใช้งานให้เพื่อนๆดูนะในส่วนของการโหลดเกม Seven Knights นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ UgPhone เนาะนะครับผมทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะก็จะมีหน้าจอประมาณนี้นะครับซึ่ง ครั้งแรกที่เพื่อนๆเข้าไปนะครับระบบก็จะทำการ set up สักครู่นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรานะฮะเข้าไปที่ Google Play เนาะนะครับอันนี้ก็จะเหมือนมือถือของเราเครื่องหนึ่งเลยนะครับนี่เข้ามา Google Play เนาะผูกบัญชีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการค้นหาเลยนะจริงๆไม่ต้องค้นหาแล้วครับ Seven Knights ในอยู่อันแรกทำการติดตั้งครับผมนะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็สามารถเข้าเกมนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราไปดูกันเห็นไหมรวดเร็วไหมครับนี่อันนี้ผม login ไว้แล้วนะฮะสำหรับใครที่นะครับอยากจะฟาร์มเกมนะฮะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะฟาร์มให้ดูนะเพื่อนๆนะซึ่งวันหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากนะฮะว่าที่ฉันจะฟาร์มเนี่ยฟาร์ม ruby ใช่ไหมนะครับฟาร์ม ruby ไปด้วยเนาะนะครับแล้วก็ต้องการปั๊มแต้ม arena ไปด้วยนะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถนะครับที่จะฟาร์มนะครับในส่วน ruby เนี่ยนะครับได้ประมาณ อันนี้ผมตั้งเป้าไว้เนาะว่าผมจะฟาร์ม Ruby 8,000 นะครับและสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องเข้ามาใช้บริการ UgPhone นะครับนั่นก็คือในส่วนของร้านค้าครับเพื่อนๆนะใน Arena ครับ ตรงนี้จะมีแหวนอยู่นะฮะ20,000เนาะนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่1,000หินก็ต้องซื้อผมต้องซื้อตรงนี้ 25,000 นะครับมีเวลาเหลือแค่9วันเนาะ แล้วฉะนั้นเนี่ยเราต้องการฟาร์มไปด้วยนะครับและต้องการตี Arena ไปด้วยเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้มือถือของเราเองนะครับเราฟาร์มได้นะเราตี Arena ได้แต่ว่าเราต้องเปิดมือถือทิ้งไว้ตลอดนะครับซึ่งมันจะเปลืองแบตนะครับแล้วก็บางทีเราทำงานทั้งวันนะครับหรือใครที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เหมาะกับการที่ต้องมานั่งเปิดนะโอ้โหบอกเลยว่านะครับถ้าคุณเปิด Seven Knights นะครับฟาร์มทั้ง Ruby นะครับและตี Arena พร้อมกันอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องอย่างร้อนนะครับซึ่งถ้าใช้ UgPhone ตรงนี้นะปัญหาตรงนี้จะหมดไปเนาะนะครับ วันไหนที่เรา ไม่ว่างเนาะนะครับเนี่ยเราก็เปิดฟาร์ม Ruby ถ้าคุณฟาร์ม Ruby คุณก็จะไม่ได้แต้ม Arena ถ้าคุณตี Arena คุณก็ไม่ได้ Ruby แต่ถ้าอยากได้ทั้ง2อย่างนี่ครับ UgPhone เลยนะครับสามารถกดเข้าไปฟาร์มได้และผมนะฮะตอนนี้อยู่ในส่วนของตกมา Diamond 2เนาะซึ่ง อันนี้ครับเราสามารถซื้อได้นะถ้าเกิดว่าซื้อ เนี่ยนะครับ ซื้อเพิ่มได้เนาะนะครับแล้วก็ไปฟาร์มยาวๆเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะครับ อันนี้คือเราจะฟาร์มไปด้วยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ ฟาร์มบีไปด้วยฟาร์ม Arena ไปด้วยนะครับซึ่งณช่วงนี้นะครับที่ผมต้องทำแบบนี้นะบอกเลยว่า นะครับผมมีมือถือเครื่องเดียวเนาะนะครับ Guild War รอบที่แล้วเนี่ยโดนนะโดนบ่นนะเฮ้ยไม่ยอมเข้ามาตีนะครับก็มือถือมันฟาร์ม Seven Knights อยู่แล้วมันจะไปตี Summoner War ได้ยังไงใช่ไหมฮะไปตี guild Summoner War เนาะซึ่งตรงนี้ครับเพื่อนๆนะสามารถนะครับเนี่ยนะฮะปิดจอทิ้งเลยนะครับ เหมือนกับว่าเราทำการตั้งฟาร์มนะ auto ในส่วนของฟาร์ม Ruby นะครับต้องการวันละ 8,000 นะครับแล้วต้องการฟาร์ม Arena ซึ่งต้องการฟาร์มอยู่ที่ 25,000 เนาะนะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มือถือของเราเองเนี่ยนะครับก็สามารถเล่นเกมอื่นได้หรือถ้าไม่ว่างเนี่ยก็สามารถทำงานได้ตามปกติ นะครับพอว่างจะกดเข้ามาดูเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเห็นไหมระบบก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม Arena นะครับแล้วก็ยังฟาร์ม Ruby ให้นะครับ ก็เหมาะมากๆเนาะสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะจะฟาร์มในส่วนของ Ruby ด้วยนะครับแล้วก็ฟาร์มแต้ม Arena ด้วยนะครับเนี่ยนะครับหรือว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเล่นเสร็จแล้วต้องการนอนหลับนะก็แค่เปิด UgPhone นะครับเพื่อมาเล่นเนาะนะครับ UgPhone เนี่ยนะครับสามารถ ติดตั้งได้นะครับอย่างเช่นเรามี1 account ที่เราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถติดตั้งในคอมก็ได้เนาะนะครับหรือในมือถือก็ได้เนาะนะครับที่เป็น account เดียวกันนะครับก็สามารถเปิดใช้ได้เนาะนะครับแต่ว่าเวลาเราอยู่บ้านใช่ไหมหรืออยู่ที่ทำงานเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็เปิดคอมนะอยู่ที่ทำงานแล้วก็เปิดมือถือโดยที่นะครับมี UgPhone นะครับฟาร์มให้เราได้ตลอดเวลาเนาะนะครับ ในส่วนของแต้ม Arena ก็ได้เนาะนะครับ Ruby ก็ได้เนาะนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมเนาะดาวน์โหลด UgPhone นะครับลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับไปลองใช้ดูเนาะเพราะว่ามีโค้ดด้วยนะครับแล้วก็ทำตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับอันเนี้ย นะครับถ้าใครที่ทำแล้วติดปัญหาตรงไหนก็สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะเพื่อนๆนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม